ตามแนวเขาเนาะ ไม่ได้มองล่างครับ เดี๋ยวตก พาเดินชมเนาะ เป็นแนวเขาครับผม เขาประมาณนี้เนาะ
สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับ
มาเดินชมต่อ
วันนี้ก็จะพามาชม ถ้ำ
ติดตามได้เนาะ
สวยๆนะครับ ที่สปปลาว
ทะลุได้หลายทางครับ ตามทางเข้าทางออกได้เนาะ
เรื่องของเรื่องคือจะพามาชมมนุษย์ถ้ำ นำภาพเก่าๆมารวม
มีโอกาสที่เข้ามา
แล้วก็ วิดีโอล่าสุดก็คือ
ได้มาชมนะ
มนุษย์ถ้ำ
นี่ครับ
ออกมาต่อว่าออกหาร
ทะลุหินเหมือนหินเลยครับตรงนี้
เอ่อ ฟูอินเซอร์ของไทยนะครับ
สวยงาม
แล้วก็มีเจ๊ เจ้นางเขาก็มาฟาด เอ่อ
ทะลุได้เรื่อยๆ
ตอกกลับ มนุษย์ถ้ำนะครับ ต้นคลิปก็เป็น ถ้ำเนาะเอาถ้ำมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาชมด้วยกันว่า เออจะเป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับมนุษย์ถ้ำ ชมถ้ำสวยงามไปด้วยนะครับผม
เออเอาสบายดี ยามเช้าเนาะพ่อแม่พี่น้องชาวลาวเฮาพนักงานทหารตำรวจ อยู่ในประเทศลาว ประเทศศาสนาพุทธ โอ้ผู้ค้านี่ได้ติดรายการข่าว ติดตามรายการข่าวนี่นะของอันน่ะรายการข่าวสองไทย ไอไอไอหมอนักข่าวไทยเนี่ยมันเห็นบอกมันลงเฟซมันวิจารณ์บ้านเฮา ว่าโรงหมอลาวเฮานี่เออบ่มีเทคโนโลยีทันสมองทันสมัยเออ มันบ่เชื่อว่าเออศูนย์เปอร์เซ็นต์แน่นั่นแน่นี่เออโควิดโรคสิบเก้าสิบเก้ามันสิโรคเศร้าหยังกะยามันเด้อบักนักข่าวไทยเอ้ยมึงหัดปากมีมารยาทแน่บ้านกูเนี่ยนะควบเจริญมึงซ้ำใดมึงมาตีตามึงในพวกหมอบ้านกูเนี่ยเออพูดเครื่องเอ็กซเรย์กูประเทศกูสั่งมาแต่อเมริกาพุ่นญี่ปุ่นพุ่นโซเวียตพุ่นมีแต่ของดีๆบ้านบ้านเจ้านะมีเทคโนโลยีทันสมัยตายเอาคู่มือคู่มือเมืองลาวมันมีใครตายในเมืองศาสนาพุทธนี่เจ้าหู้บ่ธนาคารไทยเออ ไทบ้านข่อยแต่ไทบ้านข่อยไทบ้านนั้นมีศีลมีธรรมอย่าบอกเออพญาติมันบ่มาหรอกมันสิกินหัวแตกมึงหันเออมึงสิมาวิจารณ์ของหมอบ้านกูแนวใด เออมึงหูปากไว้แน่ปากมึงหัน ฐานบ้านพี่มึงน้องมึงยังเป็นคนบุรีมึงคนคนเดียวสิมาสร้างภาพพจน์ให้เสียระหว่างสองประเทศนี่เออขณะรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็ยังบ่เว้า
อาศัยแต่เสียงเว้าปาก เนาะซอกแสวงหา สิ่งที่มันบั่นทอนสิ่งที่มันบ่ดีมาเว้ามาซ้ำมาเติม สำหรับเฮาคนลาวมีศีลธรรมปฏิวัติที่ดีงาม มีความฮักความสามัคคีเฮาคนลาวคนจริงใจฮักชาติฮักบ้านเมืองฮักความเป็นลาว เฮาคนลาวคู่มื้อนี้นำเอาเสนอภาพที่มันติดลบ บ้านเฮามันไปไกลไปไกลแล้วความเจริญศรีวิไลมันไปไกลแล้ว เอาฟังหูไว้หู <laughs> ผู้ข้าก็พยายามอดเนาะอด พยายามบ่ตอบบ่โต้ เพราะว่าฮู้วิธีหากินของเขาเลยเนาะเขาหากินในสองทาง ที่นำมาเอ้ย ว่าแว่ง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 ยกอันนั้นยกอันนี้มา เว้าที่มันดีๆเนี่ยที่ ปากออกแต่ละอย่างอ่ะนะใส่สำนวนซับ โอ้ จะเป็นมึงสัวเนาะสัวได้สัวดีสัวถึงนี่มึงนี่ยอมหับหรือนาด้านนามึนนาเหลื่อม มึงคิดใส่คนส่วนใหญ่แน่ คิดใส่สัมพันธ์ที่มันดีระหว่างบ้านพี่เมืองนอกแน่ มึงอย่าคิดเอาแต่เรตติ้งเอาแต่ความบอกของมึงหัน จะเป็นมึงสัวหาเรื่องมากระแทกแดกดันทุกเรื่อง คิดว่าสมองเจ้าเอาสมองโซได้มาคิดที่มาว่าก็ข่อยนะ ข่อยว่าจะเอาภาพจะขึ้นใส่จอจะได้เนี่ย แต่ข่อยบ่ทันจะเฮ็ด เจ้าบ่ทันจักดาวประกายแล้วข่อยสิบอกเจ้าเถอะ เจ้าจักประวัติข่อยเลยเจ้าจักสิหนาวข่อยสิบอกอีลาอีคำบักหำ <laughs> พ่อใหญ่สิเตือนเด้อลูกเด้อ ด่าคนอื่นด่าได้แต่อย่าด่าดาวประกายข่อยบอก ข่อยอยู่วงการมาโดนข่อยบ่ทันได้เมาเลยเนี่ยคันเมาข่อยเฮ็ดจัดให้เจ้าอีกเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยนำเหยียบปากเจ้าบ่อนเจ้าอยู่พุ่น จะลินกับคนอื่นลินได้แต่จะลินกับดาวประกายเขาย่องคนที่เขาเฮ็ดดีทำดีมันบ่เสียหายละคนงาม โอ้ยอีหึก การน้อมนบเนาะทักทายไอพีปะลุงคนลาวบรรดาเผ่าทั้งภายในและต่างประเทศน้อมรับคำตำหนิติชมบ้านใกล้เคียงเพื่อนมิตรที่ฮักที่แพงผู้ข้าเองเพชรสวรรณประกายเนาะ กระดังที่พวกท่านได้เห็นผู้ข้าเอาขึ้นหน้าจอ คนคนนี้ค่อนข้างสิฮู้ไปเบิดทุกเรื่อง สร้างทุกเรื่องที่มาเป็นกระแสเฮ็ดเว้าทุกอย่างที่ทับถม ให้คนอื่นต้องเป็นคนที่เสียหาย เพราะว่า คนคนนี้เนี่ยหนึ่งคือหากินเขาเอิ้นว่าด้วยปากเนาะ บ่ได้สัมผัสตัวจริงบ่ได้อยู่กับบ้านกับเมืองเขาเอิ้นว่าเต้นโต้นย่นหนีเนาะ ว่าจังนึงกับหมาบ่มีเจ้าว่าซั่นเนาะ แต่ว่าเฮาคนลาวพี่น้องบ้านใกล้เคียงที่อยู่นำกันฮู้ จุดดี เฮาซอยกันแบ่งปันน้ำใจซึ่งกันและกันแต่สำหรับคนนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์ไปทุกเรื่องเฮ็ดจังได๋ก็อย่าเพื่อปากเพื่อท้องขอให้มันได้ ผู้ข้าก็ติดตามหลายคลิปคิดว่าสิบ่เว้าแล้วเนาะแต่มันเกินคนคนนี้เนาะ เขาเอิ้นว่าขาดความเป็นคน ฮู้แต่ว่าฮู้ทางที่มันบ่ดีทางที่มันบ่สร้างสรรค์บ้านเกิดเมืองนอนตัวเองมาบั่นทอนทำลายทุกอย่าง เว้ากระแทกนักศึกษาเฮียนฮู้ปัญญาชนเว้าไปเบิด องค์กรพนักงานทหารตำรวจผู้นี้เอาไปดูถูกดูแคลนหมด สนั่นผู้ข้าขอเป็นคนลาว เป็นตัวแทนให้กับพี่กับน้องออกมาตอบโต้มาว่าว่าแทนพี่แทนน้องแทนพรรคแทนหลัก ผู้ขาด้วยใจ บ้านนี่มีคือมีแปร มีระเบียบกฎหมายสนั่นผู้ขาเจ้าย่อมหับบ่ได้ให้คนดังกล่าวนี่มาวิพากษ์วิจารณ์บ้านเมืองวิพากษ์วิจารณ์องค์กรนักเรียนรู้ปัญญาชนลูกหลานลาว น้อยหนุ่มยิ่งสายถือว่าทำลายจิตใจคนส่วนใหญ่ เกาะดึงเอาสายมิตรภาพที่ดีๆบ้านใกล้เรือนเคียงมาเปรียบเทียบ ข่อยคนลาว ข่อยบ่กับพ่อเฮียนฮู้อันใดดีอันใดผิด แต่ข่อยบ่เข้าใจว่าเจ้ามันมนุษย์กลายพันธุ์บ่หรือว่าแนวใดฮู้ก็ฮู้เกิน เดี๋ยวนี้เจ้ายังบ่ฮู้อันที่ ที่สุดของในชีวิตเจ้าเจ้าบ่ฮู้ฮู้บ่เจ้าบ่ฮู้หัวตีนไปนอน เจ้าก็พยายามหลบพยายามลี้พยายามหลีก พอให้มีลมหายใจเว้าพอได้ให้ต่อ อันนี้จะตัวเจ้าเองบ่ได้เด้อท้าวข่อยสิบอกเจ้า ข่อยพยายามฟังคลิปเจ้าทุกเรื่อง ข่อยพยายามมิดเพื่อบ่อยากให้เจ้ามี เขาเอิ้นว่าเกาะกาย แต่เสือกเจ้ามันทุกเรื่อง สนั่นบาปได้แก่ผู้ทำกรรมได้แก่ผู้สร้างอย่าตื่นก็แล้วเด้อบักหลาอย่าตื่นมึงบ่ต้องตื่น มึงบ่ต้องเว้าอีกกับโตตลก กูโตตลก สร้างสีสันเฮ็ดเสียงหัวเราะฮอยยิ้มกับสังคมแต่มึงอันพยายามออกให้มันไปถือแดดแน่ให้แสงสว่างส่องแน่ปัญญา เขาขึ้นดาวอังคารเมื่อแล้วเขาเฮ็ดทุกอย่าง เพื่อส่วนรวมเพื่อบ้านเพื่อเมือง ตาเมียตีเบิงตาเมียดังเมียดมหูเมียฟัง เสียดายศาสตร์เกิด ฝากให้มึงคิด
ครับ เดี๋ยวมาฟังเจ้นางฟาดกับมนุษย์ถ้ำคนนี้ว่าอย่างไรนะครับ
ความปั่นป่วนบ่อนใด กูสิบอกมึงอันพวกไหนที่มาสร้างความปั่นป่วนคือมึงอะ สร้างความปั่นป่วน คนอื่นน่ะเขาบ่ได้สร้างและกูก็บ่ได้สร้างแล้วก็บ่ได้มีไผสร้าง สิ่งที่เขาเว้าทั้งหมดเขาอยากให้คนสังคมเรานี่มันดีขึ้นกูว่าเรื่องที่จ้างเขาเฮ็ดเวียกมันเป็นความจริงและข้าแม่นว่ากูบ่เว้าหลายคนบ่เว้าและทุกคนมันบ่เว้าต่างคนต่างแต่ได้เสียเงินจ้างเขาจ้างเขาแล้วมันก็เป็นประเพณีไปแบบโดยปริยายมึงดีใจบ่ที่สังคมเราเป็นแบบนี้กูถามมึงแน่ พองานจีนปล่อยน้ำเสียเน่าเหม็นสร้างเขื่อนเหตุให้ประชาชนเดือดร้อนเหม็นนั่นเหม็นนี่งัวงัวควายตายปลาตายมึงดีใจบ่ที่เห็นมันเป็นแบบนี้ กูถามมึงแน่ ฮะ แล้วอยู่บ่อนอื่นที่เขา เอา <coughs> ดินเอาดอน ประชาชนบ่มีบ่อนให้อยู่ทำกินมึงดีใจบ่สร้างก้อนสินเสือเอาเงินประชาชนไปบ่ใส่ขึ้นมึงดีใจบ่กูถามมึงแน่อันนั้นคือความปั่นป่วน อันนั้นคือการก่อก่อความปั่นป่วนอยู่ในสังคมลาวกูถามมึงแน่ กูจะถามคืนนี่นะ อีหยังคือการก่อความปั่นป่วนในสังคมลาว สังคมลาวอะนะมันปั่นป่วนตั้งแต่มีพวกส่อลาดบังหลวงนี่แล้ว คันบ่มีพวกส่อลาดบังหลวงนี่มันบ่ได้ปั่นป่วน แต่กี้เด้สะ ป่าไม้เฮาใหญ่มา อยู่ไซสิเป็นแขวงสวรรณเขตมีป่าไม้หลายที่สุดอยู่ในประเทศลาวคู่มือนี่มึงไปหล่อหาหรือมึงมีบ่แหละ กูถามแน่ ฮะ แล้วมาบอกว่ากูสั่งความปั่นป่วนสิจับกูติดคุกสิเอากูเข้าโทษทางการเมืองนั่นนี่ หรือว่าเป็นหรือว่าพ่อมึงเป็นพวกก่อโกกองบ้านกินเมืองสแตกเงินประชาชนขู่ที่เขาบอกมึงจะเดือดร้อน เวลากูเว่าอีหยังพวกนี่นะมันตั้มใส่เงาคุยพ่อมึงบ่กูถามแน่ ฮะ จะเป็นควาย ควายจนแบบผมบ่เนี่ย กูเว่าแต่นี่ฮะแจ้งก็ว่าผมมันเรื่องแบบควายตัวนี้ฮะ ก็ย้อนมีคนแบบมึงเนี่ย <coughs> อยู่ในสังคมลาวนะมันจะบ่ไปหอดไสจะเถื่อนเนี่ย
ครับผมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยติชมเพิ่มเติมข้อมูล กับสรรหามาให้ดู nai phon ได้นะครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ